ใช่ไหมเขาก็เลยออกแบบว่า25
25ก็คือเนื้อคอนกรีตมันจะเยอะหน่อยข้างล่าง
เพื่อ เพราะมันมีความชื้น
แต่แกนเหล็กเท่ากัน
อืม
แต่ข้างบนเนี่ยเขาจะคำนวณไว้ประมาณ2 เซนครึ่งจากเหล็กออกไปหาเนื้อคอนกรีต
อืม
แต่ข้างล่างจะคำนวณไว้ประมาณ5 เซนเพราะว่าในดินมันมีความชื้นเขาก็เลยออกแบบไว้25
ดีก็แล้วใช้แบบไม้ อัดหรือว่าจะ
ไม้ก็ได้แต่ว่า
แล้วเทก็ไอ้นี่ถือว่าเป็นหนวดกุ้ง
ก็เอาไว้อย่างนี้
ก็ไว้นี่
ครับ
เออ มันก็จะเกาะ
แล้วก็เวลาเราก่อเราก็มาเจาะเสียบเหล็ก
เออ
ใช้อีพ็อกซี่อัดเข้าไปอีกที
อ๋ออีพ็อกซี่อัดไปไอ้เรื่องของแพงไม่ต้องกลัวนะเราก็ต้องถึงขั้นนี้เราเป็นผีถึงประชาแล้ว
ไม่
เออ
เสริมให้มันใหญ่ขึ้น
เออ
อันนี้เขาเทไว้นานเนี่ยถึงเดือนยัง
ก็ประมาณนั้น ก็
อันนี้จริงๆผมควรที่จะรื้อออกได้ ถ้าคือจะได้รู้ว่า ไอ้ที่รื้อออกนี่ก็คือ จะได้รู้ว่ามันรับได้ไม่ได้แค่นั้นเอง
อืม
ไม่ช้าก็เร็วเราก็ต้องรื้อไอ้ส่วนที่ยื่นออกไป แต่ถ้าเหล็กเขาเยอะ
รื้อตอนนี้ก็ไม่มีปัญหา
ถ้าเหล็กเขาเยอะ มันก็ไม่น่ามีปัญหา
อืมแล้วมีอย่างหนึ่ง เมื่อเช้าเขาโทรมาพูดผมดีดี ผมบอกเออมันถูกตรวจเว้ย เขาก็เข้าใจเขาก็ บอก เตือนให้ทำคานคอดิน จำเป็นไหม
การคอดินถ้าทำไม่ทำทีแรกอะครับ
คานคอดินข้างล่าง ก็เขาไม่ได้ทำไงแล้วทำทีหลังมันมีผลไหม จำเป็นไหมหรือก็ทำไปถ้าทำแล้วมันดีขึ้นก็ทำ
อันนี้มีเข็มใช่ไหม
มีฮะเข็ม
ถ้าเราไม่ได้ก่อเราก่อข้างล่างไหมล่ะ
ก็ไม่
ถ้าไม่ก่อก็ไม่ต้องทำ
คานคอดินนี่มันไม่ได้ช่วยตัว
ไม่ได้ช่วยการรับน้ำหนักของตัว
ของเรา ช่วยแต่การที่เราจะไปเทพื้นข้างล่างใช่ไหม
ใช่รับแล้วอาจจะรับแผงก่อแผง
ก็ไอ้นั่นนะคานคอดินเนี่ยใช่ไหมกลัวนะใช่ไหม
ใช่ แผงก่อแผงอะไรรับแผงก่อมั้งอะไรมั้ง
คิดว่าไม่จำเป็น
ถามว่า
แล้วมันช่วยได้ไหม
คือมาทำทีหลังนะมันไม่ช่วยแล้วครับเราเจาะเหล็กเข้าไปเสียบไว้เฉยๆแล้วก็เทคอนกรีตไปชนมันเฉยๆมันก็ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกัน
อืมอืม
เพราะว่าเหล็กมันไม่ได้วิ่งประสานกันเพราะ เหมือนระวางนี่ระวางทะลุเสาไปเลย
อืมอืม
แต่อันนี้เราไปเจาะเหล็กใส่แล้วก็ไปเทยัดไว้เงี้ย
อืม อืม
ผมว่าเสียตังค์ฟรี
อืม
ถ้าเราไม่ได้ก่ออิฐเทพื้นอะไรข้างล่างอะนะ
อืม
แต่วันข้างหน้าเราอยากจะทำเรามาเพิ่มเติมได้ด้านล่าง
ช่างจะดูข้างบนนะ แล้วบันไดนี่เหลือเชื่อเลยนะ
ได้นี่ก้าวสูงมากเลย
สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
มันอาจจะอยู่ที่ระยะของตัวนี้ด้วยว่ามันอาจจะแค่กัน
จริงเขาก็ปรับได้ปรับ ตัวพักตัวอะไร คงไม่ได้แล้ว ก็เหล็กนี่คิดว่า ไอ้หนวดกุ้งนี่ไม่เกี่ยวอาจจะต้องใส่เหล็กเสียบข้างล่างใช่ไหม
ก็ถ้าจะใส่ก็ใส่ตั้งขึ้นไป
ใช่ไหมครับ ใส่ตั้งขึ้นไปแต่ช่างก็มีความเห็นว่าอาจจะไม่จำเป็นจะ
แต่ถ้าถามว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายหรอกใช่
หรือแล้วแต่เขาจะคำนวณกันนะ
ใช่เอาตามที่ว่า
เออ
ให้คนมีความรู้เขา
เออเขาคำนวณกัน
ใช่
ส่วน
คือไอ้พอกจะพอกได้ วิธีการทำก็คืออยู่กับผมแต่ว่า
อืม
จะใช้วัสดุตัวไหนมั่งก็ลองถามวิศวกรเขาดูว่าจะต้องใส่เหล็กไหมอะไรยังไง
เราก็ ผมก็ไปเสี่ยงล่วงกันไปถือว่าช่างเขาสุดฝีมือช่างแล้วใช่ไหมโอ้โหมันรู้กัน
ใช่ เพ ราะถามเงียบ ผมมาทำให้แต่ผมก็ไม่สามารถรับประกันว่าอนาคตจะพังไม่พังใช่แต่ว่า
แต่รู้ว่า เราก็รู้ว่าเราได้สุดกันแล้วไง
เราทำความ ตามต้องการของเจ้าของแค่นั้นเองว่าจะทำอยากทำอย่างนี้เราทำเพื่อความสบายใจ
เออเออไอ้นี่นะผมเข้าใจ เพราะมันไม่มีเหตุใครเขาทำกัน
ใช่ผมไม่เคยทำแบบนี้
แต่ว่า ในที่กรุงแต่ที่กรุงเทพผมดู
แต่ก็
YouTube เขามีแบบบ้าน30 ปีแล้วเสามันเสียเปิดโพรงมาเหล็กระเบิด
ครับ
เป็นโพรงเขายังซ่อมกันได้อะ
ก็ต้องซ่อมก็อาจจะหล่อขึ้นไปเป็นต้น
เออ เหรอเขายังซ่อมกันได้นะขนาดเหล็ก
ครับ
เขาเหล็กระเบิดโอ้โหเหลือลาย
ใช้บางที่ก็ใช้เหล็กบีมตั้งขึ้นไปรับคานแล้วก็หุ้มด้วยคอนกรีตอีกที
อย่างนี้ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ ราคามันสูงมากเหล็กบีมตัวนี้มันก็
เหล็ก แล้วเวลาทำนี่ต้องเอา
ต้องมีแม่แรงมีอะไรใช่
ตัว top เขาเรียก top มาดันไว้ใช่ไหม
เราทำทีละต้นใช่ใช้แม่แรงใช้ไฮดรอลิกดันด้วย
แพงแพงไหมแล้วช่างหาได้ใช่ไหม
ไม่ได้ เพราะเขาจะมีเครื่องไฮดรอลิก
เปล่ามันหาเช่าเปล่าช่างรู้ไหมที่เช่าที่ไหน
พวกนี้เขาจะมีเป็นทีมครับ พวกที่ดีดบ้านน่ะ ส่วนมากเขาจะทำ
เปล่าแล้วเราต้องหาที่ไหน
พวกเพจก่อสร้างแหละไอ้ตาม
คือให้เขาดีดบ้านหนึ่งเนี่ยช่างเป็นคนทำนะ
ดีดบ้านโอ้ผมดีดไม่เป็นเขาจะ
เปล่าไม่ใช่หมายถึงเขามีหน้าที่ดีดเดียวเราเป็นคนทำเสา
ไม่ใช่พวกนี้เขาจะเบ็ดเสร็จเลยดีดบ้านก็คือ
เปล่าเปล่าไม่ใช่เราไม่ได้ทำดีดบ้านเราคือยันใช่ไหม จะใช้อะไรยัน เวลาทำต้องใช้อะไรยันไหม
ไม่อันนี้เราจะหุ้มเสาอย่างเดียวเราก็ไม่ต้องใช้
อ๋อหุ้มเสาไม่ต้องยันโอโอเค
ไม่ต้องใช้ ในพูดถึงกรณีบ้านเก่าๆที่เสามันระเบิดแล้วเขาก็จะค้ำไว้ก่อนใช่
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเรื่องดีดบ้านผมเออไม่ผมพูดให้สับสนหรือเปล่าก็คือของเรานี่ไม่ต้องยันเลยนะ
ไม่ต้องยาง ก็คือเข้าแบบเทได้เลย
แต่ข้างบนนะช่างก็เทได้นะ
ใช่เราทำให้ใหญ่กว่าคานหน่อยมันก็จะมีรูข้างบน
เออ เออ แล้ว
แต่แบบอย่างเงี้ยมันต้อง <coughs> ใช้ไม้อัดก็ได้ผ่า
นะ
ให้ใหญ่
แล้วถ้าใช้คอนกรีตไม่จำเป็น หรือคอนกรีตนะเพื่อที่จะฉาบง่ายหรือไม่ต้องฉาบแต่เราก็ไม่เขาก็ฉาบได้ไม่เป็นไรจัดเตรียมไป
ถ้า
สวยกว่าสวยกว่าของสำเร็จรูปใช่ไหม
เราก็ต้องมาเตรียมอยู่ดีเตรียม
เออ ยังไงมันก็หนีไม่พ้นมือช่างใช่ไหม
แต่ว่าต้องถามระยะเวลาผม ช่วงเนี้ยผมไม่ค่อยว่างถ้าจะว่างอีกทีสักประมาณสัก
อืม
กุมภาหลังประมาณสักปลายปลายกุมภา
โอ้โห ก็จะมีว่างช่วงปลายปลายเดือนกุมภาผมติดต่อไปที่แล้วกันช่วงปลายปลายกุมภา
ก็ ไม่มีตั้งเสาไม่ได้
อืม
คงมีแหละ
พอมาตั้งชนกำหนดกุ้ง
อันนี้ก็คือต้องขุดกว้างๆใช่ไหม
แล้วถ้าจะเทนี่ต้องขุดลงไปถึง ตอหม้อเลยป่ะ
ก็คงต้องขุดถ้าจะขุดก็ต้องขุดให้ถึงตอหม้อข้างล่าง
แล้วก็ค่อยเทป่ะ
ก็ไม่รู้อยู่ลึกขนาดไหน
อืม อืม เล็กใช่ไหมฮะอันนี้เล็กแน่นอน รับน้ำหนักไม่ได้แน่นอน
คือรับได้แต่ถ้าเราจะทำให้สบายใจก็คือขยายตามที่เราต้องการแต่ว่า
ก็ขยายแล้วจะรับได้เปล่าก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
ก็ยังไม่รู้เพราะผมตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่เคยทำ
อืม
พอขยายแล้ว เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราเทไปเนี่ยมันจะไปเป็นภาระให้เสาหรือว่ามันจะไปช่วยรับน้ำหนักก็ยัง
เดี๋ยวก็ยังตัดสินใจกันได้
ลองปรึกษาคนที่มีความรู้ดูก่อนว่าเราทำไปแล้วมันจะมีผลดีผลเสียหรือเปล่า
อืม อืม อืม
หรือว่าจะเสียตังค์ฟรี <laughs> ก็ต้องคุยกับเขาว่ามันช่วยได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
แล้วช่างพอถ้าไอ้นี่จริงๆเสานี่ช่างพอแบ่งลูกน้องแวบๆมามั่งไม่ได้เลย มากลางคืนมั่งอะไรมั่ง พอไหวไหม
ถ้างั้นมันก็ต้องทำทีละชั้นไป
ก็ทีละชั้นไง
แต่ว่า
ก็แล้วก็เก็บเงินไปทีละขั้น
อยากให้
ทีละชั้นเนี่ย
ไปคุยกับทาง คนมีความรู้ก่อนว่า
ว่าจะเอาอยัางไง
เอายังไง
เสร็จแล้วตัวนี้ก็ ปัญหาว่าเทอิฐไว้
อันนี้ถ้าหุ้มก็ต้องหุ้มออกมาด้านนอกมันเลยตัวบ้านก็คงไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ถ้าจะเอาความแข็งแรง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แล้วถ้าทุบอิฐเนี่ยมาพอไหวไหม
ทุบอีกก็ ทุบได้อยู่นะ
ก็ทุบได้ มันกระทบตัวนั้นก็ไม่เป็นไร ยอมเสียสละตัวนั้นเพื่อ
แต่
เอาบ้านชัวร์ๆได้ผลไม่ได้ผลช่างไม่ต้องกลัวผมตัดสินใจเอง
ผมก็จะลองดูเอาเครื่องเจาะ
อืม
จริงๆตัวนี้เราเท เบิ้ลออกมาดีกว่า
เออ
เทเบิ้ลออกมาอีกต้นหนึ่งยันข้างล่าง
เหรอ
แล้วก็ทำให้ใหญ่หน่อย
เป็นนอนชิงว่ะ
ก็เทนอนทิ้งแต่ว่าเราไม่
โอ้
ไป ยุ่งกับพวกนี้แล้วละเรา
ก็ยุ่งก็ได้ถ้าจะยุ่งก็ยุ่งหรือว่าไง
ก็เทถ้ากับเทซ้อน
ยุ่ง เออ
ตัวนี้ออกไปดีกว่า
เออเออเออ
ทำให้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าข้างล่างเราคงไม่ได้ทำอะไรแล้วที่ตะแคงอย่างนี้
ค่ะ
เออไม่ได้ทำ
ถ้าจะทำอาจจะมีห้องตรงนู้นที่จะ
ค่ะ
เออ
ต้องทำ
ด้านนี้
เป็นนั่นทำห้องเก็บของอย่างเดียว
ทำนู้นทำด้านนี้ด้านนู้นไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำห้องเก็บของอย่างเดียวตรงนั้น อันนี้มาดูทีถ้าจะทุบก็ต้องทุบกันนะ เพราะว่าเอา เรื่องสำคัญไว้ก่อน ได้ผมไม่ได้ผมไม่ต้องเพราะเราตัดสินใจกันแล้ว จัง สิ่งที่ผลในทาง ไม่รู้ว่าใส่เหล็กเท่ากี่เส้นใช่ไหม ใช่ไหมเราควรจะเหล็ก12หรือเหล็ก10
เหล็ก12ก็อาจจะสัก8 7 8เส้นขึ้นไป
หรือได้เหล็ก16
เหล็ก16ก็6เส้น ประมาณ6เส้นอะไรอย่างเงี้ย
อีกทางเลือกคือใช้เหล็กบีมก่อใช่ไหมฮะ ก่อนี่เลยใช่ไหม
ใช้เหล็กบีมยันจากล่างขึ้นบนแต่ถามว่าสนิมมันก็สนิมอยู่แล้ว
เราต้องก่อทับแล้วสนิมแล้วมันไม่ระเบิดเหรอ
ก็ต้องทา สีกันสนิมแต่ถามว่ามัน อนาคตมันก็เกิดสนิมอยู่ดี
มันไม่เหมือนคอนกรีต
คือถ้าถามว่าอะไรที่ทำกันได้ไอ้ก็คือมีเหล็กบีม แต่
แต่
มันก็เกิดสนิมได้
ว่าใช้พอกเสาดีกว่า
พอกเสาก็ได้แต่ว่าเหล็กบีมมันก็
พวกเสา
ถามว่าแน่นหนากว่าตัวพอกเสาไหมแน่นหนากว่าแต่อนาคต
โอ้แน่นหนากว่าใช่ไหม
มัน
แต่มันจะเป็นสนิมไง
ก็ถามว่าเรื่องกลัวสนิมมันก็
โอ้
แน่นอนอยู่
จะเกิดอยู่แล้ว
มันก็
แล้วอ่ะอยู่ในดินอ่ะมันชัวร์อยู่แล้ว
ใช่
อืม